ลมและอ่ามีลมความลมมันคุ้มค่าจริงไม่ต้องไปถึงต่างประเทศเนี่ยแหละบ้านเราแล้วก็มาดูสินค้าโอท็อปนะคะ
ความลม ใช่ใช่ค่ะ
กับบรรยากาศเนี้ยคือที่สุดและใครอยากหาที่พักดีๆจะบอกว่าของมาดามน้อยคือเลิศมากจริงๆที่พัก
มาดามน้อยก็มีโรงแรมเคียงหง
โรงแรมเคียงหง
โรงแรมใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงฮะนักท่องเที่ยว
นอกจากนั้น
เต็มเต็มวันนี้เต็มค่ะวันนี้เต็มค่ะ
โรงแรมมาพักเต็มเต็มใช่ไหมฮะ
เต็มค่ะ
อ๋อครับ
ลูลูลาล่ามา
เพราะว่า ลูกกับล่าไปก็อุ๊ยเกือบไม่ได้นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามทีคนไหนลูกคนไหนล่ะฮะ
ให้ทายค่ะ
ให้ทายค่ะ
เพราะว่าความสวยมันแตกต่างกัน
อ่าคน
อ๋อ
นะคะ
ไหนคะ
เอางี้ให้พี่น้องประชาชนทายกันนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ
อ่า
ถ้าถ้าใครทายถูกมารับนะคะ
อ้าว
ครับ
มารับของฝากจากมาดามน้อยนะคะ น้ำหนึ่งแก้วค่ะ
อืม น้ำหนึ่งแก้วนะครับมีน้ำแข็งด้วยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
น้ำค่ะค่ะ
ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอ่อมาดามน้อย
ค่ะ
ครับสื่อสารกับพี่น้องประชาชนหน่อยครับวันนี้บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงฮะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็สื่อมวลชนแล้วก็ น้องน้องนะคะ
ครับน้อง
เป็นพี่นะคะน้องลูลู
อืม
น้องลาล่านะคะเพิ่งได้เจอกันวันนี้นะคะก็
ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาร่วมกิจกรรมดีๆของเราที่เราเปิดศูนย์จำหน่ายสินค้าชุมชนในวันนี้นะคะเราก็ แล้วก็ พี่น้องที่มาร่วมรำนะคะวันนี้คือมาเยอะมากเกินคาด
เกินพันคนไหม
เกินคาด
ครับ
แค่แค่โพสต์เฟซไม่ได้อะไรมากมายพี่น้องก็อยากมาร่วมมาดามเยอะมากค่ะจริงๆเป็นพันนะคะแต่เราบอกว่า น้อยไม่มีที่ให้ยืนแล้วค่ะขอโทษด้วยนะคะพื้นที่จำกัดถ้าเกิดเราเหมือนศาลากลางอะไรอย่างเงี้ยรับหมดทั้งจังหวัดมุกดาหารค่ะวันนี้มาดามน้อยก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่
พื้นที่จำกัดใช่ไหมคะ
ครับนั่นคือมาดามน้อยนะครับเป็นนายกอะไรฮะนายก
ะ
และภูมิปัญญาอันล้ำค่าที่ถูกรังสรรค์ออกมาเป็น
สมาคม นายกสมาคมอะไรฮะ
นายกสมาคมการค้าท่องเที่ยวมุกดาหารค่ะ
สินค้าคุณภาพเยี่ยม ซึ่งไม่เพียงแต่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นแต่ยังเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากที่สำคัญของจังหวัดอีกด้วย
ครับในฐานะนายกสมาคมค้าท่องเที่ยวแล้วก็ ร้านชุมชนแห่งนี้ก็เป็นของมาดามน้อย
ใช่ค่ะ
นะครับตั้งอยู่ที่
มุกดาหารประตูสู่อินโดจีน
ตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนะครับติดกับ
ดินแดนแห่งความหลากหลาย
สะพานมิตรภาพไทยลาวซึ่งเป็นแลนด์มาร์คมี
จังหวัดมุกดาหารตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเปรียบเสมือนประตูการค้าสู่อินโดจีน
ศาลพญานาค ให้พี่น้องประชาชนมาสักการะบูชาด้วย
ค่ะ
เป็นจังหวัดที่มีความหลากหลาย
นะครับ ครับ
แล้วก็แล้วก็ขอฝาก
ทางชาติพันธุ์ ซึ่งแต่ละชนเผ่าต่างก็มีวัฒนธรรม
คาเฟ่มาดามน้อยด้วยนะคะ
มีคาเฟ่ด้วยใช่ไหมฮะ
ประเพณีและภูมิปัญญา
ใช่ค่ะเป็น
ครับ
ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เป็นชื่อมาดามน้อยเลยค่ะ
ว่าหนูพูดเล่นเหรอ
สิ่งเหล่านี้
ครับ
ได้ถูกหล่อหลอมและส่งต่อสู่รุ่นสู่รุ่น
คาเฟ่นะจริง
คาเฟ่นะฮะนี่ฮะ
คาเฟ่มาดามน้อยนะคะ
ด้านทิศใต้นะฮะ ลูลูลาล่ายืนยันนะฮะ
สินค้าชุมชน
ได้ชิมหรือยังได้ชิมหรือยัง
พี่โอ้ยพี่ ใครพี่
ลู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 ลาล่าได้ได้ชิมกาแฟของมาดามน้อยยัง
อะไร ชิมแล้ว
ชิมแล้วค่ะ
ชิมแล้ว
อร่อย
ใช่ค่ะ
ครับเป็นไงรสชาติ
เดี๋ยวต้องต่อสองแก้วค่ะ
ต้องต่อสองแก้วครับ
ใช่ค่ะ
ออกออกจากนี่เดี๋ยวไปไป
ระวังหลับไม่ลงนะ
ไปคาเฟ่กันค่ะ
ไปคาเฟ่ที่โรงแรมก็มี
อ๋อ
นะคะ
เดิน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับและนี่คือบรรยากาศในร้านชุมชนของฝากจังหวัดมุกดาหารนะครับเป็น เอ่อเป็นชุดเป็นเรียกเป็นแหล่งใหม่ที่จะพี่น้องประชาชนมาฝากขายของได้ใช่ไหมฮะผมว่างั้น
ใช่ค่ะมามาฝากของขายได้เลยค่ะค่ะ
มาฝากได้นะฮะ ครับ เมื่อเช้าผมก็ถ่ายตอนที่ท่านผู้ว่าเข้ามานะครับเดี๋ยวจะเอาคลิปลงเฟซนะครับ
ค่ะ
ปากเอ่อมาดามน้อยเชิญไปพาไปดูคาเฟ่นิดนึงไหมฮะ
ขอบพระคุณมากค่ะ คาเฟ่ได้ค่ะค่ะ
นี่คือบรรยากาศใน
ค่ะ
ชุมชน ของฝาก เดี๋ยวจะพาไปดู คาเฟ่นะครับ
ค้าเกษตรแปรรูป งานหัตถกรรม ผลิตภัณฑ์โอท็อป และของฝากคุณภาพ
นี่ท่าน วรยานจุลราชนะผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารมาดามน้อยคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าลูลูกับลาล่าจะสั่งอะไรฮะ
อันนี้จะขอเป็นเอ่อ เอาเป็น tree green tea
เอา green tea เหรอ
สั่งสั่ง
green
สั่งตาม
กรีดเหรอ
ชาเขียว
ถ้า green tea นี่คือราชินี
ชาเขียว ชาเขียวนมโอ๊ตนะชาเขียวนมโอ๊ต นมวัวอ๋อนมวัวเหรอถ้างั้นเอา เอากาแฟดำก็ได้นะ ได้ไหม
โอเคอเมริกาโน่ no sugar
No sugar
พี่จะได้สั่งเป็นว่า
อ๋อคั่วกลางกับคั่วเข้มค่ะ
เอาคั่วกลางจ้ะเดี๋ยวคั่วเข้มแก้วหนึ่งไปแล้วแต่ตามมันจะตั้ง
คั่วกลางก็พอค่ะ อ่า ไม่หวานนะคะ
อ๋อนี่ฮะเดี๋ยวโชว์หน่อยครับ
เอาลองสั่งดูซิเราสั่งเป็นไหม
นี่ครับ
ฝากร้านเล็กๆของมาดามน้อยด้วยนะคะ
ฝากร้านเล็กๆแต่อร่อยทุกอย่างนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่มีครับธรรมดามีมีไข่
วิวหลากหลายร้านค่ะ
ครับ
วิวสวย
วิวสวยนะที่นี่คือมีต้นทุนมีมีน้ำโขงมีต้นทุนนะครับ มีวิว
มาดามค่ะอ่า
มีวิวเป็นมีลมเย็นๆจากฝั่งสปป.ลาวนะครับ
ขายกาแฟไม่ใช่เหรอคะ